พร้อมไหม
ค่ะ
พร้อมนะคะพร้อมแล้วค่ะโอ
ได้ค่ะ
ค่ะ
เคค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฟรีนสโรชานะคะ
รีเบคกัมชองนะคะ
อ่าวันนี้สองสาวมาทำอะไรกัน
วันนี้มาถ่ายเอ็มวีค่ะ
ถ่ายเอ็มวีค่ะ
อืม
เพลงทฤษฎีสีชมพูค่ะ
อืมเป็นยังไงบ้างการถ่ายทำของเราวันนี้
รู้สนุกนะคะจ
สนุกมาก
อยๆค่ะ
สนุกมากค่ะ สดใสร่าเริงเป็นตัวเอง ใช่
อืมอ่าถามหน่อยเนื้อเพลงของเพลงทฤษฎีสีชมพูมันจะเป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับยังไง
เหมือนในซีรีส์เลย
ใช่ค่ะ มันจะเป็นความรู้สึก ความรู้สึกเลยอะเวลา
เวลารักใครคนหนึ่ง
เป็นเพียง
ใช
คนคนห่นึ่งทั่วๆไปเอ
อ่าใช่
อ
น่ารักสดใสกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
อืม
ใช่ค่ะประมาณนั้น
อ่าแล้ววันนี้มีทั้งหมดกี่ลุคในการ เอ็ม วี
สี่ลุคค่ะ
สี่ค่ะ สี่ลุค
อ่าไหนพูดถึงลุคแต่ละลุคไหนอ่ะแล้วลุคที่แต่ง
อันนี้ก็จะเป็นแบบ
อันนี้ลุคที่สอง
ลุคที่ ลุคที่สอง
ค่ะ อันนี้จะเป็นนอน
นอน นอนนอนนอนมองตากัน
นอนเล่นอะไรอย่างนี้ค่ะ
นอนเล่นเฉยๆแบบเนี่ยนี่ชุดนอนเล่นนะคะ
ลุค ไม่เดี๋ยวจะมีใหญ่กว่านี้รอก่อนอะไรนะชุด
ไม่ใช่ชุดธรรมดาชุด
อืมชุดแบบชุดตะโกนเลยว่าชุด
ชุดตะโกนตะคอกออกมาเลยใช่ค่ะ
ใช่ตะโกนเลยค่ะ
อ่าแล้วของพี่ฟีนล่ะ
ของพี่ฟินก็เป็นไฮโซโบใหญ่หนึ่งใช่ค่ะก็ตะโกนเหมือนกัน
อืม
ใช่ค่ะ
เอออืมอ่ะแล้วเป็นยังไงบ้างเราเราถ่ายทำเหนื่อยกันแค่ไหน
สุดๆแก๊ปใช่ใช่
อันนี้แก๊ป
เอ็ม วี ด้วยวันเนี้ย เอ็ม วี
อ่
อ๋อเอ็ม
ด้วย
วี เอ็มวี
า
สนุกมากยังยังยังไม่รู้สึก
สนุก ไม่รู้สึกเหนื่อย
ไม่สุดไม่รู้สึกเหนื่อยใช่ค่ะเพราะว่าแก๊ปมันมันหนักกว่านี้มาก
มันผ่านมาแบบ อย่างนี้แล้วอะ
ใช่ค่ะ
อ่าอ่ะงั้นแล้วเราจะได้ชม เอ็ม วี เนี้ยประมาณเมื่อไหร่
วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ใช่ค่ะ
สิบเอ็ดค่ะ
อ่า
ปล่อย เอ็ม วี
เราก็จะได้ชมทางไหนเอ่ย
Idol Factory YouTube Channel ค่ะเดี๋ยว
Factory YouTube ค่ะ
ค่ะอ่ะงั้นถามหน่อยว่าวันนี้มีเปิดขายบัตรด้วยสำหรับรอบพรีเมียร์ของพวกคุณ
เที่ยงยังเที่ยงยังคะเที่ยงยังคะวิ
เที่ยงยังคะ
ใกล้
ขายไปแล้วนี่
ใกล้แล้ว
เริ่มเริ่ม
ใกล้แล้วใช่
กำลัง
ขายแล้วใช่ไหมคะ
ไหมคะ
กำลังอืม
อู้
เป็นยังอ่ะเราเตรียมตัวยังไงบ้างสำหรับ อี พี หนึ่งนี้
โห
โห อันดับแรกคือตอนนี้กำลังซ้อมเต้นใช่ค่ะทั้งเพลงเต้นเต้นเพลงนี้ทั้งเพลงแล้วก็วันที่หนึ่งก็จะได้ชมเอ่อโชว์
ซ้อมเต้นเพราะว่าต้องทั้งเพลง
exclusive จากพวกเรานักแสดงทุกคนเลยก็จะมีร้องเพลงเต้นแล้วก็มีเอ่อกิจกรรมมากมายในนั้นค่ะ
ใช่ค่ะ กิจกรรมอะไรอื่นๆนะคะ แล้วก็จะได้ดู อี พี หนึ่งด้วยกัน
ใช่ค่ะ
นอกจากดู อี พี ของคุณจะมีอะไรพิเศษมาโชว์อีกไหมนอกจากร้องเต้น spoil ได้ไหม
แหม
เอฟเอ
อ่ะแล้วสำหรับแฟนๆที่ไม่สามารถมาดูแบบ
อ๋อ
ได้
ก็สามารถชมผ่าน อุ้ยไม่ไม่ไม่ได้เรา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 ฉายแค่เฉพาะ อี พีหนึ่งอย่างเดียวใช่แต่ว่าใช่ค่ะก็สามารถชมทาง
อ๋อ เฉพาะ อีพีหนึ่ง
YouTube Channel ได้เหมือนกันแต่ว่าเออเออโชว์สุดสุดพิเศษอะไรของเราก็จะเฉพาะในโรงเท่านั้น
อือหือ ใช่
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ก็แฟนๆก็ต้องคนไหนที่ไม่มีบัตรก็ต้องหาบัตรให้ได
ใช่ค่ะ
้
ต้องมานะคะ
ก็ต้อง ต้องมาเจอกันในโรงนะคะใช่
แต่ถ้าไม่ได้จริงๆก็
ชม อี พี หนึ่งพร้อมกันใช่ค่ะได้
ใช่ค่ะ
พูดถึงการถ่ายทำซีรีส์หน่อยว่าคุณก็ถ่ายทำกันเสร็จจนเรียบร้อยแล้วซีรีส์จะได้เป็นอยู่ใน process ที่ให้ทุกคนได้ดูแล้ว
โอ้ ย
อยากพูดอะไรถึงตัวละครของที่คุณรับบทมาตลอดสี่เดือนบ้าง
อืม เอาลองวิกก่อนไหมเอาลองวิกก่อนก็ได้
เอาไว้ก่อนเนาะ
ได้ค่ะ
โอ้ก็เอาจริงๆตอนที่ได้รับบทเป็นน้องม่อนอะก็คิดว่าเออเราจะเป็นน้องม่อนม่อนเออม่อนม่อนที่ออกมาจากนิยายหรือเปล่าเพราะว่าในนิยายน้องม่อนก็ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกครึ่งนะแต่ก็เรารู้สึกว่าพอเราได้ไปเล่นเป็น
อืม
character ตัวเนี้ยเราเอาความสดใสของน้องเบกอะมาเล่นเป็นน้องม่อนคิดว่าน่าจะสมบูรณ์แบบนะแต่ก็ รอรอฟังจากทุกคนว่ายังไงแต่ก็เราก็เต็มที่แล้ว
เก่งเก่งเก่ง
อืม
น้องเก่งขึ้นมากๆค่ะ
อ่าแล้วพี่ฟีลา
พี่ฟีนสำหรับก็อย่างอย่างที่เคยบอกตั้งแต่แรกว่าพี่ฟีนกับคุณสามคือมัน
อืม ใช
flip ตัวละครสุดๆเลยค่ะเหมือนคุณสามเขาจะเป็น
่
dark mode เลยอะแบบ
อืม
ไม่ไม่พูดไม่จาปากไม่ตรงกับใจไม่ไม่พูดตรงๆอ้อมโลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอได้สัมผัสเขาเรื่อยๆได้เล่นกับเขาเรื่อยๆก็มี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 เอาคุณสามติดออกมาบ้างแล้วนะแบบทุกทุกวันนี้ก็ยังแบบ
ใช่ ใช่
พยายามเอาเขาออกอยู่เพราะว่าเขาค่อนข้าง
อืม
deep มากๆลึกมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะมีบางทีที่พี่ฟีนอาจจะนิ่งไปแล้วแบบเพราะว่าอยู่ใน
ใช่เหมือน
character ของคุณสามไปแล้วอืม
อืมอืมใช่ใช่ก็ ก็พยายามเอาเอาเขาออกใช่ค่ะก็ ตอนนี้ก็รู้สึก คิดว่าเราทำเต็มที่ที่สุดนะ
อืมเก่งแล้วอืม
ณตรงนั้นมากๆค่ะก็อยากให้ทุกคน ได้ เห็นละว่าเป็นรูปเป็นร่างยังไงค่ะ
อ่ะฮะ
อืมแล้วคุณมีความประทับใจอะไรกันและกันบ้าง
จริงๆสำหรับฟีนตอนเนี้ยที่ที่ประทับใจน้องมากๆก็คือการพัฒนาตัวเอง เพราะว่าคิวคิวแรกอะน้องจะมาเป่าลูกโป่งให้ฟังตลอดแบบแง่หนูทำไม่ได้หนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่ก็แบบคอย
อ่าใช่
support น้องว่า you ต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ใน process นั้นอะไรประมาณนี้แล้วพอคิวหลังๆอะฟีนเห็นชัดมากๆว่าแบบ
อืม
ฮูเบคพาวมากๆเลยอะแบบเบคเก่งขึ้นมากๆแทบจะไม่ต้องบอกไม่ต้องสอนอะไรแล้วเลยอะ
อืมอืม
ใช่ก็เลยแบบ โอ้ เยี่ยม
ยับ
yeah
ยับ
เราเบกกี้ล่ะ
อะไร
ร้องไห้ทำไม
มันซึ้ง
แล้วเดี๋ยวพี่เขาไปแต่งหน้าใหม่อีก
มันซึ้ง
ฮึบหนูฮึบฮึบเออเก่งมากโอเค
แป๊บนึงนะ
yeah
โอเค ของน้องเบคก็ก็เก่งเหมือนกัน คือการการได้รับบทคุณสามมันไม่ง่าย มันแบบมันเป็นคนละแบบ
อืม
โลกจากพี่ฟีนเลย แล้วการที่พี่ฟีนได้ทำมันสมบูรณ์แล้วอะคือมันมันต้องผ่านอะไรมาเยอะมาก ความรู้สึกที่ต้องพาตัวเองไปอยู่ตรงนั้นอะ
อืม
คือมันไม่มันไม่ง่ายเลยอะแล้วพี่ฟีนทำออกมาได้ดีมากจากที่เบคเห็น
ค่ะ
แล้วตอนแรกๆอะก็เห็นว่าพี่ฟีนก็ struggle ที่จะเข้าไปในชีวิตของคุณสาม
อืม
แต่ว่าหลังๆอะก็เหมือนกันเลย เห็นเลยว่า เออ เป็นคุณสามจริงๆอะเป็น ซี อี โอ ที่โตแล้วแบบเก่ง
เอออ๋อเออเหมือนเหมือนเราไม่ไม่ต้องพยายามเข้าไปหาเขาขนาดนั้นใช่ไหมมันเหมือนอยู่ใน
อืม ใช่มันมันอยู่ ใช่อยู่ตรงนั้นแล้วอะอืม
ตอนแรกๆเราเราค่อนข้างที่จะแบบไปทางไหนดีหน้าแบบคุณสามคนซ้ายม่อนคนขวาหรือเปล่าอะไรเงี้ยเหมือนหา
ใช่คือเราเรายังมีความแบบ question ว่าแบบ เฮ้ย เราจะทำยังไงอะและยิ่งแบบ
ใช่ใช่ใช่
บีฟว่าแบบเออ มันต้องโตกว่าเรา
อืมใช่เพราะว่าเขาโตกว่ามากๆกว่าตัวเองเยอะมากเลยค่ะใช่
ใช่
อืม
บางทีก็จะมีแอบแบบเล่นเล่นเป็นเด็กกันนิดนึงแล้วคุยเอก็จะบอกว่าไม่ได้อยู่ต้องโตกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โตกว่านี้ใช่ค่ะ
ใช่ค่อนข้างยากเนาะ
อืมอ่างั้นแบบทุ่มเทกันขนาดนี้อยากให้ทั้งสองคนนะอ้อนแฟนๆหน่อยว่าให้ติดตามชมทั้ง เอ็ม วี แล้วก็ซีรีส์เราที่จะ on ในวันที่สิบเก้านี้
อ่าได้ค่ะก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะทุกคนก็ทำเต็มที่มากๆไม่ว่าจะเป็นนักแสดงทีมงานผู้กำกับทุกฝ่ายเลยตอนนี้ก็เอ่ออยากให้เห็นผลงานของพวกเราแล้วนะคะก็มาเจอกันวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนนี้นะคะทางช่องสามกดสามสิบสาม
ค่ะ Yeah. ค่ะ
ห้าทุ่มนะคะ
<laughs> ค่ะเดี๋ยวฝาก inter fan เนาะ
อย่า อินเตอร์ แฟนอย่า
Uh, thank you for your support all the time, and we hope you guys will support us all the way. Gap the Series will be on air E P one already on the nineteenth of November.
ยับ
But before the nineteenth of November, you can watch our M V on the eleventh of November.
อย่าใช่ค่ะฝาก เอ็ม วี พวกเราด้วยนะคะวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนี้นะคะทาง Idol Factory เอ่อเอาใหม่นะคะ
<laughs> I
ก็ฝาก เอ็ม วี ของพวกเราด้วยนะคะเอ่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้นะคะทาง Idol Factory YouTube นะคะ
อ่าแล้วก็ฝากแฟนๆสำหรับรอบที่ใครยังไม่มีบัตรให้หาบัตรด้วย
ค่ะ
อ๋อ
ใครที่ยังไม่มีบัตรก็อย่าลืมกดบัตรนะคะ
ใช่ Idol Mark Official นะคะ
ค่ะ
มีขายตั้งแต่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท หนึ่งพัน บาท แล้วก็หกร้อยบาท
หกร้อยบาทค่ะ
อย่าใช่ค่ะ มาเจอกันเยอะๆนะคะ
โอเคค่ะ